เป็นนางแบบมือ ถูกไหมฮะ อย่างนี้อาอาเรียกแบบนี้ถูกไหมว่าเป็นนางแบบมือ
ใช่ค่ะ
เราจะใช้แต่มือที่ทำมาหากินเท่านั้น นี่ฮะ มือของเธอสวยงามเล็บสวยนะฮะเอ่อผิวเนียน นี่คือลักษณะของลักษณะของมือที่ควรจะเป็นเวลาถ่ายถ่ายทำ
อืม ส้มคิดว่าไม่ได้เกี่ยวที่ว่า เอ้ย มือจะต้องเรียวยาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่ามือสมส่วน แต่สิ่งสำคัญมากกว่ามือที่สมส่วนนะคือผิวที่ดีค่ะ
อืมฮึ
คือว่าไม่ว่าคุณจะผิวขาวหรือผิวเข้ม แต่คุณก็คือต้องดูแลผิวมือให้ดี เพราะว่าคนที่เป็นนางแบบมือก็คือผิวเข้มได้
อ่า
อ่าใช่มันมีบางแบรนด์ที่แบบว่าเขาต้องการ เขาต้องการแบบคนผิวเข้มมาเป็นนางแบบมือก็เป็นได้เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของเรื่องทรงมือเนี่ยส้มว่าจะยาวก็ได้หรือว่าแบบที่มันดูเหมาะสมอะค่ะกับงานงานนั้นๆ แต่ว่าสิ่งสำคัญอาจจะดูแลตรงข้อนิ้วให้ดี อ่าใช่ ไม่แน่ใจว่าการหักข้อเนี่ยเหมือนมีคนหลายๆคอมเมนต์พูดว่าการหักข้อเนี่ยไม่ไม่มีผลค่ะเขาพูด
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนเด็กๆอะก็เคยเคยหักนะคะ
แล้วถ้าคนผิวอาจจะคล้ำกว่าไม่ได้ขาวนวลแบบเนี้ยฮะ ได้ไหม
ได้ได้เหมือนกันเลยค่ะแค่ว่าต้องดูว่าวันนั้นลูกค้าต้องการอะไร ถ้าสมมติว่าเป็นลูกค้าเครื่องสำอางบางทีเขาอาจจะอยากลองเฉดสีที่แบบเป็นรองพื้นสีเข้ม
อืม
ใช้ได้กับคนผิวเข้มด้วยได้ไหมอะไรแบบนี้แต่ว่าหลักๆเราต้องดูแลผิวมือเราให้ดี
อ่า
ใช่
แปลว่าเอ่อก่อนที่จะถ่ายทำก็ต้องรองพื้นด้วย
ก็ไม่ค่ะ อันนั้นคือเฉพาะงานที่แบบว่าเป็นพวกงาน งานพวกเครื่องสำอาง แต่ว่าถ้าแบบว่างานทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถแบบว่าทาโลชั่นหรืออะไรได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแยกเป็นจิวเวลรี่อย่างเงี้ยอาจจะต้องดูโลชั่นที่ ครีมกันแดดที่แบบว่าไม่ทำให้จิวเวลรี่แบบ มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเป็นรอยนิ้วมือ
ใช่แต่แต่หมายความว่าไม่ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะต้อง
ใช่ ไม่ใช่ทุกครั้งค่ะ
แต่งแต่งมืออืมเราเราเรียกอันนี้เราเรียกว่าแต่งหน้าอันนี้เรียกว่าแต่งมือหรือเปล่าไม่ใช่คือลงรองพื้นที่มืออะไรเงี้ย
นน้อยมากเลยค่ะ ไม่ไม่ ไม่ไม่แต่งเลยค่ะใช่ไม่แต่งเลยก็ใช้ผิวสดเลยเพราะว่าบางทีมือกับหน้าไม่เหมือนกันค่ะมือเนี่ยรอยรอยยับอะค่ะเยอะกว่าหน้าอีกเพราะว่าบางทีเราขยับอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเราแต่งมือไปใช่ป่ะคะมันอาจจะขึ้นแบบเอ้ยเราทำอย่างเงี้ยแล้วเราแยกมาปุ๊บอ้าวเป็นรอย
ไม่เลยไม่แต่งเลยเหรอ อืม อืม เออใช
ใช่ก็ถ้าห่ลักๆก็คือไม่ควรแต่ง มือเลยด้วยซ้ำใช่ค่ะ
รอยมันอาจจะมีรอยแตกของของรองพื้น
ใช่
ลองหันมือว่านี่นี่คือลักษณะของมือที่สวยดูปลายนิ้วของเธอนะฮะปลายนิ้วของเธอจะงอนขึ้นไปที่เล็บนะครับแล้วก็ข้อเนี่ยก็จะไม่เป็นนักข้อใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
เออมันอย่างนั้นนะก็คือเรียว
อ่า
เออเรียวอ่า
สมส่วนด้วยกันเนาะ
อืมสมส่วน
ค่ะ